สวัสดีค่ะ
เอาหนูหนูสันสวัสดีด้วยค่ะ
ออม ครับค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ
เอาหนูหนูสันสวัสดีด้วยค่ะ
ออม ครับค่ะ ว้าว
สบายดีพี่น้องเบิดสู่ขุสู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่อง บัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ป่นปลาพี่น้อง ผักกินกับเฮาก็มีผักชีผักหอม หมักถั่วพู แล้วก็ผักกาดผักกาดหอมหมักแตง มีหลานมาอยู่นำสองข้างเลยพี่น้อง มานั่งเบิ่งหากบ่กินเลยมานั่งนำซื่อๆมาเป็นหมู่ปากหมู่เบ้า หนูกินไหมกินไหมกินไหม
กิน
กินกินไหม กินไหม กินเป็นไหม
ไม่กินไม่กินได้
นี่เอาแตงเอาแตงด้วยเอาแตงด้วยเออหนูดินกินไหม ไม่กินนั่งดูเฉยๆอ่านั่งดูเฉยๆก็นั่งเฉยๆมามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อ่า
แต่น้องจะกินแล้วอ่ะ
ข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บเลย ว้าว มื้อนี้
ไม่
มีหมู่เว้านำแล้วมื้อนี้ หลานสองคน ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อืม สุดยอด หนู กินไหมลองชิมดูอร่อยนะเคยทำ ป่นปลาพี่น้อง อืม ลูกโหลด ทำไมหนูไม่กินอ่ะ ไม่อยากกิน เหรอ
กินไม่เป็น กินไม่เป็นอยู่แล้ว
อร่อยไม่กินแตงกวา
เอาใต้ตัวนู้น
มีหมูว่าววันนี้พี่น้องเลย อืม นี่บ่ดับบัดเนี่ย คุยกับผักก่อนนะพี่น้องเอ้ย ผักกาดหอม อ่อนดีพี่น้อง อย่าทำน้องอย่าทำน้องเดี๋ยวน้องร้อง นี่มานั่งมานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งนี้มานั่งด้วยกัน อืมให้ให้น้องทันนั่งฝั่งนี้ ไม่เห็นจะได้เห็นมันนั่งฝั่งนี้จะได้เห็น อ๋อ ป่นปลานิลพี่น้องบ่ได้กินเถิงละ ป่นแบบบ้านๆ
พอแล้ว
หืม ทำไมหนูไม่กิน ทำไมไม่กิน ไม่อยากกินเหรอ
พ่อมี
หนอชอบแตงกวา ผักกาด
ยังทำอะไร
สดน้ำมันยังสีคัก นั่งน้ำแป๊บเดียวก็ไปเดี๋ยวก็มาใหม่อีก <laughs> คนแบบบ้านๆด้วยนะพี่น้องเลย เห็ดคือเห็ดกินอยู่บ้านเนี่ย
Okay.
ลูกโดด สดน้ำมันยังคักเลย หอมป้อม อืมหมักกว่าปูนคุย อืม หมูแกงกรอบดีอ่ะ พูดถึงป่นเนี่ยกินมันต้องมีผักหลายพี่น้องมันต้องแซ่บดี ถ้ากินป่นหมูมีผักมันจะบ่เข้ากันปานใด ปลานิลกับมันได้นี่พี่น้องเอ้ย สดจะดูโหลดนำ อืม อันนี้ผักซี กินกับป่นนี่คักมันยังผักซีเนี่ยตะบากก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักก็แบบบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ มักไผมักมัน โอ้ยฮ้อน <laughs> ฮ้อนเขาบ่แม่นฮ้อนป่นเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวมันฮ้อนๆนึ่งมาใหม่ๆ อุ้ยมันก็คักแล้วนะ พี่น้อง ບບັນຍາກາດດີແທ້ຍາມແລງນີ້ ນ້ຳປົ່ນກໍໃສ່ຖົ່ວສົດ ຕ້ອງສົດນຳມັນຈັ່ງສິນົວດີ ກັດບັກພິກໄປສອງສາມເມັດເລີ່ມເຜັດແລ້ວບັດນີ້ ເອົາກ້າງອອກບໍ່ເບິດ อืม คำสุดท้าย เรียบร้อย โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็กินแล้วเนี่ยผักก็ยังเหลืออยู่น้อยหนึ่งผักซี หมักแตงก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งผักกาดหอมกาดหนึ่ง กาด ผักกาดยังดอกนี่ผักกาดหิน เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าป่นเบิดเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำไปเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี